ครับในตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้าง input ให้ user อะไรปฏิสันถานกับเรานะครับ ให้ user โต้ตอบโปรแกรมกับเรานะครับ อีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งที่มีการใช้งานบ่อยๆนะนั่นก็คือการใช้รูปเนี่ยเป็นตัวรับ input จาก user นะครับ ในตอนนี้เนี่ยจะนับจะรับจะแสดง <coughs> ขออภัยจะแสดงวิธีการรับ input แบบ switch นะครับ ถ้าเราไปค้นหา switch icon ในเว็บเราก็จะเจอประมาณนี้นะครับเนี่ย switch ที่เป็นลักษณะถูกผิดอย่างเงี้ยนะครับ switch icon บางเว็บไซต์ก็แจกฟรีเลยอย่าง Flaticon Flaticon เหรอ switch ไม่ค่อยสวย แต่ก็มีอ่ะ Flaticon ก็ใช้ได้นะครับ หรือ Icon 8 ก็ได้ อันนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันนะครับ Icon 8 อ่ะเนี่ยนะครับ เราก็ไปเว็บไซต์ที่แจกฟรี ซึ่งก็มีสวิตช์อยู่หลากหลายประเภทนะครับ แต่ถ้าเราต้องการสวิตช์แบบอะไรนะ แบบของจริงอ่ะ อันนั้นต้องไปหาเป็นรูปแล้วนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ก็ใช้สวิตช์ที่เขาแจกๆนี่ก่อนก็พอแล้วนะครับ ว่ามันเรียบหรูดูดีอยู่แล้วนะครับ กดโอเคอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด เอาขนาดที่เราต้องการนะครับ ก็128ก็แล้วกันใหญ่ๆไว้นิดนึงอ่ะประมาณนี้นะครับ หรือเหมาะกับ iOS ไปเลย มันก็จะมีขนาดที่ใช้ใน iOS นะครับ แต่เราไม่นะ เอาใหญ่ไว้ก่อนเนาะ 512 Unlock for all ไม่ จะใช้แค่นี้ PNG ฟรี อ๋อ <laughs> ขออภัยโทษทีลืมดูฟรี ได้แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ ฟรีกดดาวน์โหลดเลย โอเค กดไว้เดสก์ท็อปก่อนนะครับ แล้วไปเลือกสวิตช์อีกแบบหนึ่งลองจาก Flaticon บ้างนะครับ สวิตช์อันนี้ออกไปแล้วเนาะ จริงที่ Flaticon จะแจกฟรีมากกว่านะครับแบบไหน แบบถ้าแบบสี่เหลี่ยมจะต้องมีคู่นะอ๋อลืมบอกไปนะครับ การหาสวิตช์นะครับ ต้องมีคู่มันนะครับ ถ้ามีเปิดต้องมีปิดนะครับ กรณีแบบนี้ถ้าเราอยากจะไปดูคู่มันเนี่ยเราคลิกเข้าไป มันควรจะแสดงคู่ของมันอยู่ ไม่แสดงแล้วเนี่ย ปกติจะแสดงคู่ให้ด้วยนะครับ ลองดูตัวนี้อ๋อโทษที โทษที เดี๋ยวนะครับ เหมือนจะมีหมวดหมู่นะครับ มันจะบอกหมวดหมู่ว่าหมวดหมู่อะไร Switch Free Icon อันนี้ไม่มีกรุ๊ปแฮะ ปกติจะบอกกรุ๊ปด้วยนะครับ ต้องหาคู่มันหน่อยนะครับ ถ้าจะใช้สวิตช์ประมาณนี้ อ่ะงั้นผมบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับกรณีที่เราไม่ได้เอาไปใช้ในทางการค้านะครับ เราก็ไปหาสวิตช์ที่มี มากมายบน Google เลยนะครับ ค้นหารูปนะครับ ไปหาสวิตช์ที่พอใจ โดยเล็งไปที่สวิตช์ที่ไม่ติดลายน้ำนะครับ ไม่มีลายน้ำ ไม่มีลายน้ำ เดี๋ยวเอาสักอันเนาะผมจะเอาแนวดิ่งนะครับ อ่ะอย่างนี้ มีคู่อยู่ นี่จากไหนเนี่ย Shutterstock เลยนะครับ เอาเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วมาหาจาก Shutterstock มีเยอะแยะมากมาย เข้าไปดูปุ๊บติดลายน้ำแต่นะครับ <laughs> ดูดีๆ ถ้าสมมุติว่าคู่ของมันไอชุดเนี่ยไม่โดนลายน้ำ Shutterstock เนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับ สวิตช์ เข้ามาแล้วมันหายไปไหนวะ ถ้าดูจากหน้าแรกนี้เลย เอาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าไอคอนเนี้ยมันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ลากมันออกมาเลยนะครับ โอเค เราได้สวิตช์ตามที่ต้องการแล้วนะครับ อันแรกก็คืออันนี้นะครับ อันที่สองก็คืออันนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องมาทำนะครับ นั่นก็คือจะต้อง แยกคู่มันนะครับ อันนี้รูปมันมาทั้งบวกทั้งเปิดทั้งปิดเนี่ยเราต้องมาแยกเปิดกับปิดออกจากกันนะครับ โดยการโคลนออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ เปิดปิด ก็เป็น on 1นะครับ แล้วก็ on 2 อันนี้ดีตรงที่ว่ามันเป็น PNG มาให้เลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นพื้นโปร่งหรือเปล่า กับอันนี้ duplicate อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น on 2โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มัน off สิ off 1นะฮะ on 2กับ off 2เป็น WebP เปิดขึ้นมาแล้วมันเปิดได้ไหมอ่ะเปิดได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถึงแม้จะเป็นนามสกุลจุด WebP มาจาก Shutterstock นะครับ เราไม่ได้เอาไปขายนะครับ เวลาแต่เราจะเอามาฝึกฝน การเขียนโปรแกรมนะครับ ดังนั้นแล้ว ข้ามเรื่องลิขสิทธิ์ไปก่อน <laughs> เพราะไม่ได้เอาไปขายนะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เราเปิด on ใช่ไหม สิ่งที่เราต้องอยากได้เนี่ย เราคืออยากได้สวิตช์ตัว on แบบนี้นะครับ ให้ดีเนี่ย ก็ทำการกะด้วยสายตานะครับ เลือก crop ประมาณนี้นะครับ ข้างบนห่างเท่าๆกันหน่อยนะ ซ้ายขวามันได้แค่นี้ก็ประมาณนี้ด้วยสายตานะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ on ใช่ไหมon ก็ crop เลยนะครับ ได้ on duplicate TIFF เหรอ ยังไม่ต้อง duplicate active ก็ได้ เพราะเดี๋ยวจะเซฟเป็น PNG อยู่ดี เซฟเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ save as เหรอ ทำไมไม่มี อันนี้มันได้เป็นจุด TIFF เหรอครับ TIFF ก็ TIFF อะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ นี่ไง ตอนปิดถามเป็น PNG อยู่นะครับ ก็ on 2 นะครับ save แล้วก็ปิดตัวนี้มาเปิดตัวนี้ เหมือนกันนะครับ เอาตัว off ตัวนี้นะครับ duplicate ไป แต่ว่าตอนปิดปุ๊บฐานนะครับ ก็เป็น PNG นะ save โอเคนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าจะใช้งานจริงๆก็ไปซื้อเขาหน่อยหนึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็อุตส่าห์ออกแรงเนาะมาดีไซน์อย่างนี้ แต่ถ้าเราดีไซน์เป็นนะครับ ก็ไปดูรูปแบบแล้วก็ทำเองก็ได้นะครับ อันนั้น 100% แน่นอนว่าไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเราทำเองแต่ไปลอกรูปแบบเข้ามานะครับ <laughs> แต่เราทำเองอะเนาะมันห้ามไม่ให้เรามองไม่ได้หรอก โอเค อันนี้ก็ on off โอ้นี่จึงเดียวนะครับ แต่เป็น PNG เรียบร้อยนะครับ เราก็คัดออกมา ประมาณนี้นะครับ อันนี้ on ใช่ไหมon ปึ๊บ save ทางที่ดีก็ไปดาวน์โหลดของฟรีมาดีกว่านะครับ แน่นอนกว่า ใช้งานได้ไม่มีปัญหา โอเค on off โอเค เราได้ตัว switch 2ชุดแล้วครับ แนวดิ่งอันนึง แนวอันนี้อันนึงนะฮะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็มีอยู่ 2 วิธีนะครับ 1 คือการใช้ slide control ก็ช่วยนะครับ แต่การที่จะทำสวิตช์นะครับ เราจะต้องมีค่า field ที่มันจะรับการกดปิดเปิดก่อนนะครับ เช่นถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเอาได้ทีละอันแล้ว ถ้าเรากด on นะค่ามันควรจะมีค่า field ใด field หนึ่งเนี่ยรับค่าเป็น on หรือ off เนี่ยนะครับ ผมตั้งชื่อว่า sw เป็น text นะครับ เพราะว่าค่าตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้งานต่อนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สร้างค่าในการที่แบบว่ากด switch on แล้วเครื่องหมายคำว่า on ปรากฏตรงนี้นะเราก็ไม่รู้จะทำไปทำไม เนื่องจากว่าเราจะทำสวิตช์เพื่อรับ input จาก user นะครับ การรับ input ก็ตอนนี้ถ้าเป็นสวิตช์ก็จะมีอยู่ 2 สถานะคือไม่ on ก็ off ดังนั้นค่าที่รับมาได้เนี่ยเวลากด on ก็ควรจะเป็น on กด off ก็ควรจะเป็น off นะครับ โอเค มาดูกันใช้งานแบบ slide control ตรงนี้นะครับ slide control ก็เอา slide control มาปู ขนาดสวิตช์ที่ต้องการกันนะครับ ไม่เอาอะไรสักอย่างตรงนี้เอาออกเอาออก แล้วก็ถ้ามันมี space ข้างๆข้างล่างตรงนี้เนี่ย control มันอยู่ตรงนี้นะครับ เอาออกตรงนี้ 0โอเคนะครับ เราก็จะได้ ขนาดของสวิตช์ที่เรากะไว้นะครับ ว่าจะใช้นะฮะ สมมุติว่าเอารูปตามรูปนี้เลยเนาะ สิ่งที่เราต้องทำเราก็ double click ตรง slide control นะครับ มันมี slide control ก็ควรจะมี 2 สถานะเท่านั้นนะครับคือ on กับ off ไอเนี้ยเลยไม่เอานะครับ เอา2 panel ก็พอ แล้วตั้งชื่อ object นะครับ หน้านี้เราจะใส่ตัว on เนี่ย เราก็ตั้งชื่อมันนะครับว่าเป็น object on นะครับ แล้วก็อีกหน้านึงก็เป็น object off นะครับ อุ้ย off หน้า object on เอาอะไรมาใส่อ่ะ ก็เอา switch on นะมาใส่ก็ลากใส่แค่นี้เองครับ แล้วก็กะให้มันตรงกลางเป๊ะนะครับ หน้า switch off ก็ เหมือนกันกะให้ตรงกลางเป๊ะ ดังนั้นแล้วทั้งสองหน้านี้ลองเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมฮะ คราวนี้ ดูเหมือนตัวอันนี้จะเคลื่อนหน่อยหนึ่งนะครับ จริงๆกะตรงกลางนี้ไม่ได้ละเพราะว่าเราจะต้องเอา ตัววงกลมตรงนี้เนี่ย ตัววงกลมตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่ในแนว ที่มันไม่ควรจะเคลื่อนนะครับ มันควรจะมีสวิตช์เคลื่อนกระดกไปกระดกมาเท่านั้นเองนะครับ การเคลื่อนแบบนี้เนี่ยถือว่าไม่ดีนะครับ เพราะว่าตัววงกลมที่เป็นฐานเนี่ยมันเคลื่อน แล้ววิธีเราจะให้มันเป๊ะเนี่ยเราก็ต้องเปิดตัวช่วยนะครับ ก็คือพวก grid นั่นเองครับ โชว์ grid มันจะพาดผ่านโดยคร่าวๆนะครับ ก็เอาเส้นมาเล็งสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะสมมุติว่าอยู่ตรงนี้ grid ไม่ต้องก็ได้เนาะเพราะว่าเส้นนั้นก็ด้วยสายตาก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นวิวเอา grid Show grid อ่ะ grid อยู่ไหนละอ่ะ grid อยู่ตรงนี้นะไม่เอาละ เอาเส้นก็พอสีน้ำหนักเส้นสีดำหรือสีแดงสีอะไรก็ได้นะให้มันดูชัดเจน ตำแหน่ง ตรงนี้นะครับ แล้วไปดูขา off นั่นเห็นไหมฮะ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเลื่อน ให้มันมาอยู่ แต่อย่าให้เลยนะครับ ถ้ามันจะเลยแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องขยายไอ้พื้นที่ <coughs> ที่เป็น slide control ออกด้วยนะครับ ขา off ให้แตะ อุ้ยอุ้ย ให้แตะเป๊ะเลยนะครับ ชิดอย่างนี้ กลับไปดู on อีกทีนึง on ยังไม่เป๊ะเนาะ on ไม่เป๊ะประมาณนี้ กะด้วยสายตาก็ได้นะครับ มันคงไม่เป๊ะขนาดนั้น ประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนก็คือลองเลื่อนดูนะครับ เห็นไหม ต่างจากตะกี้เนาะ เพราะว่าตัวฐานเนี่ย เคลื่อนน้อย แล้วแต่มันยังเคลื่อนอยู่นะครับ ก็เคลื่อนขึ้นหรือลงวะ ขยับดู เคลื่อนลงอีกนิดนึง นะอย่างเงี้ยนะครับ พอใช้ได้ละ นี่ก็ไม่จำเป็นละ ก็รูปแบบการดีไซน์ก็จำเป็นต้องให้แบบมันเนียนหน่อยนะครับ มันเนียนหน่อย สวิตช์ควรจะอยู่ที่เดิมแล้ว on off ปรากฏขึ้นมานะครับ ส่วนในขอบตรงนี้เนี่ย เราสามารถซ่อนมันก็ได้นะครับเดิมมันมีสีใช่ไหม มันจะทำให้เห็นว่า อ๋อ มันสวิตช์มันถูกจำกัดด้วยขอบนี้อีกทีนึงก็เอาขอบออกตรงนี้นะครับเพิ่มมาที่ slide control ตรง panel นะครับ นี่นะฮะ panel เอาออกเป็น none นะครับ ก็จะไม่มี คราวนี้ย้ายสวิตช์ให้ย้ายทั้งชุดนะครับ ไปไว้ที่ไหนเนี่ยมันก็จะเนียนๆอย่างเงี้ยเนาะไม่เห็นหรอก แต่ถ้า double click ดูนะครับ ดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ object มันซ้อนกันนะฮะ object ที่เป็น slide control อยู่ครอบอยู่ด้านนอกนะครับ object ที่เป็นรูปอยู่ด้านในนะครับ เวลาจะเลือก slide control นะไม่ใช่เลือกที่รูปนะครับ ให้เลือกที่ให้เลือกเราจะรู้เองนะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องมีขอบไว้ดูครั้งแรกนะครับ เพราะว่าจะได้เลือกถูกนะครับ แต่ถ้าเรารู้ตำแหน่งแล้วเราก็ double click ดูอ่ะตรงนี้ได้ละ สไลด์ดูอีกทีนึง โอเค ใช้ได้ละ อ่ะคราวนี้เราจะมาทำ input แล้วนะครับ ถ้า user กด off สถานะมันควรจะเปลี่ยนเป็น on เนาะ ถ้า user กด on สถานะควรจะเปลี่ยนเป็น off นะครับ ดังนั้นแล้วทุก object ใน FileMaker สามารถที่จะใส่ปุ่มทำให้เป็นปุ่มได้นะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก button setup เขียนสคริปต์ให้มันนะครับเขียนสคริปต์ว่าอ๋อตะกี้ผมทดสอบเขียนเอาใหม่ก็แล้วกัน โอเคนะครับ toggle หรือสลับสวิตช์อะไรก็แล้วแต่นะภาษาไทยก็ได้ สลับสวิตช์ SW ก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับเราจะเขียนสคริปต์เดียวนะครับ แล้วให้มันทำได้ทั้ง on กับ off เลยนะครับ วิธีการนะฮะเราก็ทำการรับค่าก่อนนะครับให้ส่งค่าก่อนเนาะถ้าเราเลือกใช้สคริปต์สลับ SW ในรูปที่ชื่อ off นี่นะครับ เราก็ส่งค่า on เข้าไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น off ใช่ไหม เวลากดปุ๊บเนี่ยเราต้องการเปิดอ่ะ เราต้องการสลับให้เป็น on เราต้องส่งค่า on เข้าไปนะครับ ขณะเดียวกันถ้าเป็น switch on นะครับทำให้เป็น button เนี่ยมัน on อยู่ใช่ไหม เราต้องปิดมันอะปิดมันเท่านั้นสลับสวิตช์เราก็ต้องส่งค่า off เข้าไปนะครับ ไม่ใช่ส่งค่า on เข้าไปนะครับ เพราะว่าเราจะสลับสถานะมัน โอเค จากนั้นมาแก้สคริปต์ อย่างแรกก็ให้ทำการรับพารามิเตอร์นะครับ set variable ตัวที่ชื่อว่าอะไรดีpress อ่ะ กดอะไรเข้ามานะครับ กด press คำสั่งในการรับพารามิเตอร์คือ get นะครับ script parameter นะครับ script parameter บรรทัดนี้เราก็จะได้ค่าที่ส่งมาแล้วนะครับ ส่ง on มาก็ได้ on ส่ง off มาก็ได้ on เอ้ย ส่ง off มาก็ได้ off จากนั้นก็มาเปรียบเทียบนะครับ if เนี่ย string press เนี่ย ไอที่กดเข้ามาเนี่ยเป็น on หรือเปล่า ถ้าเป็น on ให้ทำอะไร go to object อย่าลืมว่าตัว slide control ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเราให้ object มันแต่ละหน้าแล้วเหมือนกัน ให้ชื่อ object แต่ละหน้าเหมือนกันนะครับ กด on มาต้องไป off นะครับ เอ้ยไม่ใช่ กด on มาต้องไป on นะฮะ เพราะว่าขา off เนาะมันจะกด on อ่ะ มันต้องไป on นะครับ ขา on เนี่ยจะกด off เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย else นะครับ ถ้าไม่ใช่ on อ่ะก็ให้ไป off นะครับ อันนี้ไม่งงเนาะ แล้วก็ไม่ต้องเปรียบเทียบ off ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันกดมามี 2 สถานะเท่านั้นเองนะครับ เปรียบเทียบเฉพาะ on ก็ได้ ถ้าเราอยู่หน้า off แล้วเรากด off ใช่ไหมอ่ะ อย่างเนี้ยถ้าอยู่หน้า on เราจะ off switch เนี่ย เราส่ง off เข้ามาใช่ไหมฮะถ้า press เป็น on ไหมไม่ใช่ ก็มาทำตรงนี้เลย ไปหน้า off แทน เรามาดูผลกันนะครับ กด on ได้ off กด off ได้ on นะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือการส่งค่านะครับ ค่าเนี่ยเราจะเอาไปใช้ไงว่าตอนนี้สวิตช์ได้ละ แต่มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ มันเป็นค่าแค่การปิดเปิด off off on on เท่านั้นเอง แต่ถ้าจะรับค่าเราก็มาแก้สคริปต์นะครับ ถ้า press on นอกจาก go to object on แล้วเนี่ย ให้ทำการ set field นะครับ ไม่ว่าจะ on จะ off นะ ไม่ต้องอยู่ใน <coughs> set ก่อนข้างบนนี้ก็ยังได้เลยนะครับ set field ตัว <coughs> switch นะครับ ด้วยค่าที่รับมาเลยนะครับ กด on ก็เป็น on กด off ก็เป็น off มันคือตัว press นะครับ กดโอเคนะอย่าลืมกด commit เพื่อให้ FileMaker รับทราบการเปลี่ยนแปลงนะครับ คราวนี้ก็มาดูนะครับ กด on เอ้ยไม่ใช่กด off เราตะกี้มันเป็น on สถานะตอนนี้เป็น off ถูกละ จาก off จะกดให้เป็น on ก็กด on นะเราก็ได้ละ จากนั้นเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ ได้ค่า off ค่า on แล้วก็เราก็ไปทำอะไรต่อในโปรแกรม อันนี้ก็จะเป็นการแสดงวิธีการรับค่านะครับจาก user โดยการใช้รูปภาพนะครับ ก็เป็น off เป็น on ต่อมานะครับ อันนี้วิธีการที่ 1 ใช่ไหม วิธีการที่ 2 คือการใช้ตัว relation เข้าช่วยนะครับ วิธีการเราก็จะต้องสร้างนะครับ สร้าง table ที่เป็นเก็บรูปขึ้นมาก่อนนะครับ เช่น table ชื่อว่า sw switch นี่แหละดับเบิลคลิกเข้าไปในนั้นไม่เอาอะไรสักอย่างนะครับ แต่จะเอา status นะครับ ก็คือกด on กด off ไปแหละ แล้วก็ photo นะครับในการที่แสดง ส่วนตัวแล้วผมชอบใช้วิธีนี้มากกว่านะครับ เพราะมันสามารถใส่รูปแบบสวิตช์ได้หลากหลายมากกว่า เช่นนะครับ photo 1เดี๋ยวค่อยอธิบายเนาะ กดโอเคนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ไป table switch นะครับ สิ่งที่เราต้องทำแนะนำให้กด view เป็น list นะครับ แล้วก็ปรับขนาดให้มันพอดีพอดีอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้แล้วเราก็ new record ขึ้นมานะครับ นี้สถานะเป็น on นะครับ on เราก็ on มาใส่ลากใส่นี้เลย แล้วก็ off นะครับ off ก็ลากอย่างนี้ใส่ แต่สิ่งที่ผมจะบอกว่าข้อดีของการทำแบบนี้เนี่ยคืออย่างนี้นะครับ photo 1 change แล้วก็ photo 2 change กดโอเค ลาก photo 2 ออกมา photo 2 on ของ photo 2 ก็คือตัวนี้ off ของ photo 2 ก็คือตัวนี้ เห็นไหมฮะ วิธีนี้เนี่ยเราสามารถใส่สวิตช์ได้มากกว่า 1 นะครับ แล้วการเรียกใช้งานล่ะ การเรียกใช้งานก็กลับไปที่นี่นะครับ เราจะต้องมาทำการกด on off เหมือนเดิม แต่ต้องทำ relation ก่อนนะ โทษทีครับ ต้องทำ relation ก่อน โดยเอา relation ของไอ้ field ที่ตัวสร้างนี้นะครับ เป็นตัวในการเชื่อมนะครับ อย่างแรกถ้าไม่มีชุดนี้นะมันจะโบโบเนาะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็ทำ relation ก่อน switch นะครับ switch SW เชื่อมไปที่ status นะครับ ของฝั่ง switch นะฮะ เราอยู่ที่รายงานนะครับ มันคือ table ชื่อว่า untitled นะครับ ก็คือตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วเราสามารถดึงเอา relation มาแสดงได้ละ ในหมวด layout ดึง relation มาจาก switch นะครับ อันนี้ก็มันอยู่ที่การเลือกนะครับ ว่าจะเอา switch ตัวที่ 1 รูปแบบที่ 1 หรือรูปแบบที่ 2 เอา 1 ก่อนนะครับ ขนาดเราก็ยังไม่ต้องปรับนะครับ เพราะว่าสวิตช์มันมาเล็กๆอยู่แล้ว ตอนนี้สถานะเป็น off ใช่ไหม เราได้ค่า off เลยนะครับ เล็กเกินไป เพราะว่ามันมีถูก padding กำหนดไว้อยู่นะครับเนี่ยตั้ง 8 เอาออกนะครับ 0 0 0 0 แล้วก็ขอบกลมไหม เดี๋ยวค่อยกลมตามไปนั่นกันแล้วกัน แล้วก็มาสั่งตรงนี้นะครับว่ามันเป็นรูปเนาะ ให้ทำการขยายรูปให้เต็มกรอบนะครับ แล้วก็รักษาสัดส่วนของรูป โอเค กดเบ้าใหม่ โอเคนะครับ สวิตช์ได้ละ แล้วเช่นเดียวกันถ้าไม่เอาขอบตรงนี้ก็เอาออกนะครับ ตรงนี้ มันก็จะเห็นตัวสวิตช์โดดๆเลย แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการให้เกิดขอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็น Object นี้เนี่ย เราสามารถที่จะปรับขอบกลมได้นะครับ เพราะมันเป็น fill เนาะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ปรับขอบกลม นะแต่ขอบกลมมันก็ยังมี space เกิดขึ้นอยู่เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราก็ต้องปรับขนาดของไอตัว fill ตัวเนี้ยให้มันพอดีกับรูปเลยนะครับ รูปมันใช้ขนาดเท่าไหร่วะ เราก็มาดูนะครับ ดูไซส์มันนะครับ ก็คือ tool นะครับ adjust size ค่าตอนนี้ของมันคือ 64คูณ32 พิกเซลนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ 64คูณ32 พิกเซลใช่ไหมนี่ไง 64คูณ32 พิกเซล จะได้ค่านี้ แล้วเวลาเมาส์ไป โอ้พอกับพอดีแล้วครับ รูปถูกบีบอยู่ ทำไมถึงถูกบีบ มีตัวไหนบีบมันอีกหรือเปล่า 0000 หมดแล้ว ก็แสดงว่าจำเป็นจะต้องเอาตัวรักษาสัดส่วนออกนะครับ ตัวนี้ ลองดูใหม่ ขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังมีขอบอยู่ ดังนั้นแล้วก็หดลงไปได้ไหม หดปุ๊บ แล้วลองดู ไม่ได้นะ อันนี้คือสุดละ ขอบตรงนั้นน่าจะเป็นขอบของไอ้ตัวนี้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงมากเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเราเลือกเป็น off ใช่ไหม เราได้ปุ่ม off ถ้าเราเปลี่ยนเป็น on นะครับ เราก็ได้ปุ่ม on ดังนั้นแล้ว สิ่งที่เราต้องทำเนี่ย เราไม่ใช่มาใส่ตรงนี้เองนะ ไม่นะครับ เราจะทำการกดปุ่มตัวนี้แล้วให้ได้ค่า on off เหมือนเดิมนะครับ วิธีการนะฮะก็จะเป็นการ toggle แล้วนะครับ แตกต่างจากสคริปต์ตะกี้นิดนึงตรงที่ว่ามันไม่ได้อ้างอิงไอตัว slide control นะครับ ตรงนี้ต้องเขียนสคริปต์ใหม่นะฮะ สคริปต์ใหม่ สลับ SW เนาะ อันนี้เป็น toggle ละ หรือสลับ SW 2 ก็ได้นะครับ สิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือถ้ากดครั้งแรกนะครับ ถ้า SW ก็คือไอ้ field เนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ มันว่างนะ มันว่าง is empty เพราะว่ามันมีโอกาสว่างเลยเนาะ จริงๆแล้วไม่ว่างหรอก เพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ย เราสามารถใส่ auto enter ให้เป็น on หรือ off ได้ฉะนั้นเช็คอย่างเดียวเลยก็คือถ้า SW ตัวเนี้ยเท่ากับ on ถ้าสถานะมันเป็น on อยู่ ให้ทำการ set field นะครับ set field SW นี่นะครับ ให้เป็น off ซะ off หรือ ถ้าไม่ใช่ on มันก็ต้องเป็น off อยู่ใช่ไหมเราก็สลับให้เป็น on แล้วก็อย่าลืม commit record commit record ตอนนี้เองนะครับ มีสคริปต์เป็น toggle สคริปต์นี้จะเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือให้ยัดค่าเลยนะครับ ให้รับพารามิเตอร์นะครับ รับพารามิเตอร์แล้วก็ยัดค่าเข้าไปเลย แต่ว่า อันนี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่ต้องเขียนซับซ้อนขนาดนั้นก็ได้นะครับ ตรวจสอบมันว่าไอ้ตรงนี้เป็น on หรือเปล่า ถ้า on เซตให้เป็น off ถ้า off เซตให้เป็น on เท่านั้นเองนะฮะ ก็กดโอเค กดโอเค แล้วก็ browse จากนั้นลองมากดสวิตช์ดูนะครับ เราไม่แตะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้เป็นค่าที่เราเอาไปใช้ทำอย่างอื่น แล้วในการใช้งานจริงๆเนี่ย มันไม่แสดงผลนะครับ เนี่ย มันต้องอยู่ข้างหลัง กดนี่ก็ได้ กดนี่ก็ได้ อันนี้มันเชื่อมต่อกันไว้อยู่นะครับ เชื่อมต่อกับไอ้ตัวนี้ไว้อยู่ แต่อันนี้ไม่เชื่อมต่อนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยจะเลื่อนในเมื่อกดสคริปต์เลื่อน slide control เท่านั้นเอง แต่อันนี้ก็คือกดปุ๊บ เดินปั๊บ ได้ค่านะฮะ ก็เป็นสวิตช์ที่ อ๋อเวลาเลือกใช้อีกอันหนึ่งนะครับ จากเดิมนี่เป็นนี้ใช่ไหม เราสามารถเลือกใช้ตัวที่ 2 นี้ได้ด้วยนะครับ แต่ต้องขยายนะครับ ให้มันสอดคล้องกับรูปแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เราดู เราก็ได้เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้มันติดขอบเนาะ ติดขอบมน เราก็ได้แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าเห็นว่าสัดส่วนมันผิดนะครับ เพราะเกิดจากการจับยืดเลยนะครับ ต้องมาดูสัดส่วนต้องมาบอกว่าให้รักษาสัดส่วนด้วยนะครับ กดตรงนี้เหมือนเดิมรักษาสัดส่วน กดไม่ได้ให้กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ maintain นะครับ browse ก็จะได้สัดส่วนที่ถูกต้องละ ข้อดีก็คือมันสามารถเปลี่ยนรูปแบบสวิตช์ได้เร็วกว่าวิธีนี้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาสวิตช์10 รูปแบบยัดเข้าไปได้เลย แล้วก็มาเลือกเปลี่ยนเอาให้เข้ากับเหมาะสมกับหน้าตาของ Layout ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการรับ Input แบบ Switch นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานดูนะ ซึ่ง FileMaker นะครับ มันสามารถติดต่อเข้ากับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อย่างอื่นได้นะครับ มันมีวิธีการนะ ถ้าเรากด on ตรงนี้เนี่ย เราสามารถสั่งให้สวิตช์ไฟเปิดก็ได้นะครับ ก็ต้องไปเลือกใช้สวิตช์ไฟที่มันสามารถรับคำสั่งที่มันสามารถเชื่อมต่อกับ FileMaker ได้ ซึ่งมีนะครับ เป็นลักษณะของพวก Wi-Fi switch อะไรประมาณนั่นแหละ ที่มันสามารถสั่งงานจากอินเทอร์เน็ตได้ FileMaker ก็ไปสั่งปิดเปิดมาได้นะครับ โอเคนะฮะ หวังว่าคงน่าจะทำกันได้เนาะ เพราะว่าก็ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะฮะ ลองทำดูครับ